ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็เป็นปีเถาะ ปีกระต่ายนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ประสบพบแต่สิ่งดีๆ และก็โชคดีตลอดปี 2566 และก็ตลอดไปครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ติดตาม YouTube ได้นะครับ ในช่อง Khettstory ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ